สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ
เออจังมาเปิดผ้าม่านกัน
มื้อนี้แอดไอก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขเด็ดๆกับแม่ครูของวันที่
ออกมานั่ง อยู่หิ้มทาง
ยี่สิบเก้า กันยายนเนาะค่ะ
แต่งขันห้านิมนต์
บ่เป็นการเสียเวลาไปติดตาม อีพีสอง
ปูตาปูคือพระ
พร้อมกันค่ะ
ปูผู้ปูบุตรคุณเจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าบาทเจ้าโซ่ก็ถือมากก็ต้องเปิดผ้าม่านกันซะก่อนนะ ขั้นว่าเปิดผ้านะลูกนะทุกสิ่งทุกอย่าง เออพระจ่าเลือกไว้เมื่อกันละว่าต้องได้ บางก็ไม่คือแต่ของถือว่าได้ได้แล้วลูกเด้ออ่าเฮงเฮงรวยรวยลูกอืม ค่อยเป็นค่อยไปคุณจักบ่อืม
เอฟ ซี ยิ้มจ้ะปู่
อืม อันนี้เอฟซีของเดิมบ่ผ่านมาทางช่องเดิมเออ
ครับ ครับปู่
งานหลายกูหลายคนนั่งปลาน้อมเออหลายคนหลายคือเครื่องเรื่องน้ำบ่สามารถคืออ่านได้ทุกคนนะลูกเนาะขอให้ลูกหลานทุกผู้ทุกคนร่ำรวยทางมือดีใจกระเริ่มกระเริ่ม
สาธุสาธุปู่
จะเริ่มก็กับ
ที่ทีมงานมัชฌิมาจ้ะปู่
ทีมงานอีนางมัชฌิมาปกติมาเองนะพ่อเดี๋ยวนี้มาไม่ได้น้ำท่วม น้ำท่วมของทางมาค่ะ มาก็มาง่ายว่าค่ะ มาเงินก็พอกระทืนอยากมาถวายอีพ่อหลายๆว่าค่ะ อยากถวายอีพ่อเป็นเขินแต่มันไม่มีปัจจุปัจจัยก็ได้มาแค่นี้รวบรวมกันมาแค่นี้นะลูกเนาะหลายกูหลายคนหลายคือเสียงเรียงงามบ่หลวงบ่หลายกับอีพ่อได้แค่สองสองเจ็ดศูนย์ว่าค่ะสองสองเจ็ดศูนย์เออมือนี่ละ
มื้อนี้บ่ปู่
เออได้สองเจ็ดศูนย์ว่าค่ะอีนางมัดคือมาเอออาหารมือถูกมือหลับมือถูกมือมันอายุวันนะถูกขาภาระเฮงเฮงแล้วก็รวยๆต่อขึ้นแล้วลูกเด้อนะสองร้อยเจ็ดสิบอืมสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสามารถต่อทุนได้นะลูกนะ อืมทั้งรับวันที่หนึ่งคอยคุยกันอืม
อืมจ้ะปู่ลูกตลอดเอง
ก็คือหนักเนาะ
อืม
หลายเหรียญนะเนาะอืม อืม ข้าวบ่อืมอืมอ่ะ อืมนางกองกอดอืมนางวิไลวันนามสกุลกองกอดกาปัก
จ้ะ
นายเอกชัยพวงหูงานอืม คาเฟ่ คาเฟ่บักเขือเอก อืมเนาะ
ครับปู่
ผู้ใดกินกาแฟดื่มมาขึ้นได้อยู่
ครับ
เขาธรรมดาว่ามาใช้ชาก่อน สงสัยแล้วนะ มันแค่คือปกติเนาะ ร้านอื่นบ่นัวจังคือ
ครับปู่
อืมเขาใช้กระตุ่มไก่เขาบ่ใช้กาแฟ หูจักบ่ช่าง
ครับปู่
คักแน่เนาะอืม แง่นั่งดื่มเนาะดื่มเนาะอืม
ครับปู่
เอออะ หายมือโขกมือหลับมือโขกมือหมานอายุวันนะถูกข่าวพระเฮงเฮงแล้วก็รวยๆนะบักเขือเอออืม
ครับ
มือหนึ่งหูจักว่าคือขายกาแฟเลยจักบาทอืม
จักบาทปู่
ขายกาแฟเอาอย่างนี้ขายแก้วแล้วเท่านี้ได้ไหม
ได้
ทั้งหรับวันนี้นะ
ครับ
ทั้งรับมือนี่ให้ว่าเครือเออไปขายกาแฟแก้วละสิบเก้าบาทสิบเก้าบาทอืมขายสิบเก้าบาทสิบเก้าบาทจะได้กี่ถ้วยอีพ่อขั้นขายสิบเก้าหูจักบอกคือได้จักถ้วย
จักถ้วยครับปู่
ได้เจ็ดสิบถ้วยคนไหนเริ่ม
ได้เจ็ดสิบถ้วย
ได้เจ็ดสิบได้เจ็ดสิบขั้นขายสิบเก้าได้เจ็ดสิบเด้อ
ครับปู่ได้เจ็ดสิบแม่นบ่ปู่
ได้เจ็ดสิบนะลูกนะอ่ะขอให้หึงหึงแล้วก็รวยๆเจริญเจริญนะอืมเอาไปไว้พูดมันจะหกอืม
อืมมันจะหก
อืมมันกะหกแล้วหาเอาไปใช้ขั้นบ่ใช้บ่หกเด้อ
ครับปู่
ขั้นใช้เป็นหกแล้วนะอืมมันเป็นกันค่ะก็เลยเรียกงูกันดอกอืมหมดยัง
ครับ
จ้าปู่
เออบัดนี้เอาเรื่องการเรื่องงานจักนอนมืออื่นวัดคือเช้าเทปเออลูกร้านร้ายผู้ร้ายคนเนาะลูกเนาะจะได้ไปห่วงบุญน้ำพังแห่ต้นการะพึกเขาเรียกว่าต้นผ้าป่าเออร่วมข้างเออไปกับแม่คู่หอยแข็งกันไปแล้วลูกเด้อด้วยบุญบารมีของแม่คู่พาลูกร้านได้คือได้ขังห่วงบุญห่วงกุศลกันไปหาบาทคือบาทไปแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
บ่หน่อยบ่ร้ายคือได้คือเขาเร็วแต่จังหวะเร็วแต่โอกาสแล้วลูกเด้อการทำบุญเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครการทำบุญให้เกิดจากจิตให้เกิดจากใจให้เกิดจากการกระทำของตัวเองทำแล้วมีความสุขทำไปนะลูกนะอายุเราไม่ยืนยาวไม่ถึงร้อยเก้าสิบนะไม่ถึงร้อยเก้าสิบดังนื่นคนทุกมือนี่ได้ยินเด้อ
ครับปู่
บ่ยื่นเลยผู้รักคนหอดวัดที่หนึ่งกระต่ายกับมือเด้อ
วันที่หนึ่งก็ตายก็มีบ่ปู่
เออผู้รักคนวัดที่หนึ่งวัดแต่กับของถึงยื่นหอดเก้าสิบรอดไปก็คือหาได้เชื่อหอดวัดที่หนึ่งอายุแค่สิบเจ็ดปีเริ่มอายุแค่สิบเจ็ดปีกับมือหม้อแล้วหน้าเมียงได้คือกันอืม
ครับปู่
อย่าไปรอว่าจะของคืออายุเก้าสิบร้อยปีว่าจะของคือรู้ได้หารักเสียเกิดคือเกิดคือมาเริ่ม
ครับ
ผู้ละคนก็ได้เกิดคือเออผู้ละคนอายุบางเงื่อนได้ตายก่อนเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
ตายก่อนอายุไขกับมือคือเกิดคือแปดกับมือคือเกิดคือแปดก็ตายได้นั่นแหละเพราะฉะนั้นให้พิจารณาเริ่มบุญเริ่มทำบุญแล้วลูกเริ่มใช้ช่วงทางไปเออเริ่มตั้งแต่มือนี่เป็นต้นไปนั่งบ่ถ่ายแล้วลูกเริ่ม
ครับปู่
ชีวิตเราไม่แน่นอนไม่มีอะไรแน่นอนในโลกนี้มีชาวถึงเงินทองตายไปเอาไปนั่งบ่ได้ซึ่งคือเอาไปได้คือความดีเท่านั้นนะอืมสะสมทางบุญไว้เออเฮ็ดให้ลูกให้ร้านได้จารึกไว้
ครับปู่
ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราเกิดมาเป็นมนุษย์เราได้สร้างบุญณสถานที่แห่งนี้ที่วัดปู่เธอท้องอืมเดินในระมิดอืมเมืองรักแร้หลายสิ่งหลายอย่างคือลูกร้านนั่งบ่ท่านปากก็ขึ้นให้เห็นแต่บางสิ่งบางอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนรับรู้แล้วลูกเด้อรับรู้เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างจังไดมาถางมาเป็นเออขั้นบ่มือบุญบุญเก่าบ่มือบุญใหม่บ่ถางมันถือปรากฏขึ้นได้จังไดเพราะฉะนั้นผู้ถือผ้าคือผ้าถางเขาก็ถางบุญบารมีมาหลายโกพันชาติแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
ก็ถือได้มาถึงจุดนี้ในเมื่อเรามีโอกาสถือว่าเรามีโอกาสดีนะ
ครับปู่
เออที่ได้มาสร้างที่ได้มาเกิดในยุคในสมัยหนึ่งในตอนที่เหตุการณ์คับขันแต่ยังมีคนใจบุญเออเมื่อใจบุญคุ้มท่านได้พาคนเฮ็ดคนสร้างบ้านเมืองก็ถือว่าถล่มทลายบ่ถล่มทลายเดียวนี้จิตใจคนโหดเหี้ยมอำมหิตแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
มนุษย์ฆ่ามนุษย์ด้วยกันฟ้าดินบางเทือบางชื่อมันก็ต้องจำเป็นไปตามกาลเวลาอืมหารังเทือคือบ่ถือบ่ต้องฟ้าดินกระลงโถกกับมือ
ครับปู่
ถึงไหมอืมแผ่นดินถูกลงไปกับมือเออตกน้ำตายร้ายผู้ร้ายคนบ่อึดแนวสิเกิดเนาะลูกเนาะ
ครับ
อืมเกิดความวิบัติในโลกมนุษย์เพราะว่ามนุษย์ทำมนุษย์เองบางเทือบางชื่อไปรบหลู่ถึงคักคือบางเทือบางชื่อเออบ่ถือหือข้องเก่าข้องรังอืมทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้เกิดขึ้นงอนใจคนบ่มีศีลมีธรรมเด้อลูกเด้อเพราะฉะนั้นขั้นผู้ใดเฮ็ดดีทำดีเดี๋ยวก็ได้เจอสิ่งดีๆกับชีวิตเด้อลูกเด้อคอยเฮ็ดคอยสร้างไปลูกอืม
ครับปู่ ปู่
อะไรอืม
แม่ครู อั่น ช่างเสยว่าศาลามันสิมีแนวเพิ่มมันค่อยสิงามว่าซั้น
รู้แล้วรู้แล้วอืม
แต่ว่ามันขาดขาด
รู้แล้ว
ขาดทุนทรัพย์แหมปู่
รู้แล้วรู้แล้วอืมรู้แล้วรู้แล้วว่าถือเฮ็ดจังได้อืม
ครับปู่
ขั้นอยากเฮ็ดอยากขังมันคืองานถืออืม
ครับปู่
ก็ไปชื่อทันตัวมันคืองานหนัง
ซื้อจักบาทจ้ะปู่
ก็ไปชื่อมาเฮ็ดมาใช้ขันตัวกาเบ้าเอาขันตัวอยากได้อืมมามือจักท่องดูหันเร็ว
จักช่องติปู่
ดึงบ่ของกักแล้วพอวัดลง
บ่รู้จักยิ้มบ่ได้นับแหมปู่
พอวัดปั๊บเดี๋ยวปั๊บ
อยากให้ปู่นับให้ครับ
ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บพังนี่ปั๊บปั๊บปั๊บอืมสิบแปดอืม ขั้นจะคือกับทางทึกแปดช่องมันมาอึ้ม
สิบแปดแม่นบ่ปู่ใส่วันที่หนึ่งนี่แม่นบ่ปู่
อืม โชคดื้ออืมโชคดื้ออืม เมื่อทึกแปดของคู่ใดจะคือกับทางอืม
ครับ
รับปากพ่อมาคืออืม
จ้าปู่
จะทำมะอืม
จะทำอยู่ครับปู่
ทำจ้า
คือเฮ็ดกะไปเฮ็ดไปจองเอาอืมทึกแปดห้องทึกแปดช่อง
สิบแปดช่องเนาะปู่เนาะ
อืมไม่แค่นั้นละ
ครับ สาธุสาธุปู่
อืม มันได้เท่านั้นเด้อคือจังไหนล่ะแม่นบ่
ครับ ครับ
จ้า
เออขั้นจะคือกับทางอนุโมทนาสาธุบุญน้ำบุญหลายสายเงาเด้อเด็กทางสาราบ่มันธรรมดานะ
ครับ
อืมเปิดอ่านนึกของครั้งยิ่งได้อืม ทางเถอกับว่าถือเด้ออีนางหนักเนาะทางคือเมืองสวรรค์บ่ได้เด้อ ต้องทางคือเมืองมนุษย์จ้า ต้องสร้างอยู่เมืองมนุษย์ค่อยไปเสวยสุขอยู่เมืองสวรรค์เข้าใจยังลูกอืม
ครับปู่
จ้าปู่
นั่นล่ะลูกร้านช่วยกันคือเด้อลูกเด้อ
ครับ
ช่วยให้มันเป็นเดินสวรรค์อืมเออแต่เขาเอิ่นว่าเดินสวรรค์อืม นี่ล่ะ สวรรค์บนดินเขาเรียกว่าสวรรค์บนดินแล้วลูกเด้อให้ภาคกันคือภาคกันแข่งภาคกันคือดีทำดีอย่าเอาเปรียบเอารัดกันอย่าถึงแก่ตัวอืม อย่ามัวอบายมุกอืมลืมตะลือกับพ่อแล้วลูกเด้อ เออแนวอื่นจะไปดื่มมันถึงหมดหลายอืม เออพ่อเอาตั้งชื่อครับในเมื่อไรร่มขึ้นอยากได้ คือเขาร่มขึ้นหมดเลยอีพอว่าค่ะ วันนี้ให้เขาก็น่าผวกนะพอว่าค่ะ คือของเงินอีพอเลยว่าค่ะว่าคือไปร่มขึ้นใหม่ว่าค่ะอืม จะไปลงทุนวันที่หนึ่งใช่ไหม
จ้าปู่
อีนักปัทมากระบักชายราพ่อก็จะไปลงทุนใช่ไหม
จ้าพ่อ
ครับผม
เออบักเสียเอกก็อีนักกอกอยกับซื้อลงทุนว่ะ
จ้า
ยืมกับซื้อลงทุนว่ะยืม
ครับปู่
เรียกป่าถ้าเป็นอย่างยืม
สิสิได้
น้ำมันหลายป่า
จ้า
ครับผม
เนาะ เรียกป่าเรียกหอยสักกู
เขาสิได้กระเบื้องศาลาจ้ะปู่
เนาะ กระทึกแปดกับยังหวาอยู่
สิบแปด
จ้า
อืม
ครับ
กระเทยว่าจังไหนอืม
มื้อนี้เลยนะจ้า
สองตัวท้ายติปู่
ก็ยังว่าคือสารคาราก็ยังว่าอืม
สร้างศาลา
ศาลาเสาสิบห้าต้น
อืม ก็ว่าวันที่หนึ่งกับวันที่หนึ่ง
เพราะว่าลูกหลานทั่วประเทศทั่วโลกก็อยากได้โชคได้หมานนำปู่ พอได้เฮ็ดได้สร้างเนาะปู่
เออก็ได้โชคนั่นละก็ยังว่าเฮ็ดคือแปดก็ยังบอกให้ฟังอยู่เนาะ
เฮ็ดสิบแปด ครับปู่
คือว่าจังได้ฉันลืม
<laughs>
ยังบ่คักอีกติ
ถ้านั่นว่าหลายเนาะก็ว่ามันหน่อยคือจัง
บ่ บ่หลายครับปู่ บ่หลาย
ก็ตัวเดียวเหมือนเดิมตัวเดียวก็ทางได้ด้วยล่ะ
ครับ ได้แม่นบ่ปู่
โอ้ยภาษาชื่อแปดช่องชื่อแปดช่องนึง
ครับ
ว่าคือคือได้ป่านั้นลูกหลานแต่ว่าหลายผู้หลายคนกับพักกันเชื่อเอาทำ
ครับปู่
แค่ชื่อแปดช่องนึงมันบอก
ครับ
เพื่อจะให้ยืมไปวัดบ่ได้มือบ่เลย
บ่ได้บ่ได้ครับปู่
เขาพอเฮ็ดปึ๊บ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 เดียวอืม
ครับ
เมื่อพวกแป๊บเดียว
สู้ปู่ สู้ปู่บ่ได้ดอก
เออเขาเชื่อให้คือข้าป่าบ่
ครับ
แม่นบ่อืม
ครับช่างเสยว่าคันเฮ็ดก็เฮ็ดงามงามมันสมปู่ว่าซั้นว่า
เออแขกเนาะอืมเออกินน้ำกระแทกเพื่อหลักมือว่าเปิดข้อปันได้อืม
ครับ
พิซซ่าแซ่บบ่ล่ะปู่
เพื่อข้ากับเป็นเนื้อเหนียวก็หรอกอืมกับมือนางร้องอืม
จ้าเพิ่มชีสจ้ะปู่
เออจังไม่คืนไม่ช็อตเขาอยู่ห่างกัน
<laughs>
จำชุบโป๊ะชุบปุ๋ยไปแล้วล่ะจำว่าอีหยังเครื่องแดงเครื่องเฮือมือห่ะอืมเครื่องเหลืองเครื่องเขียวกันยืมเอ้ยไปชื่อมึงได้แล้วเรียแล้วยืมแล้วเยี่ยมกินเรื่องเรีย
ครับปู่
แคบแคบเรื่องบ้านเขาได้ยืมเจ้าของถึงว่าเข้าบ้านเข้าเมียเขาเลยไปกินพิซซ่าก่อนอ้าปากกว้างๆนะบ้าบา
ครับ ครับ
ติดปากแล้วก็ลื่นเรียบอ่ะโอ้ยคักแน่แล้วยืมกินโชว์แล้วยืม
ครับปู่
ก็ถืออยากนั่งแล้วยืมคือคนจะแคบนะ
ครับ
ถือว่าพอว่าเตือนเนาะ
ครับปู่
เออทั้งน้ำมือหนึ่งอ้าวลูกร้านมือเอื้อมแล้วลูกเด้อ
ครับ
มือเอื้อมว่าคือช้างถือแพต้นเงินไปเออทางบุญทางกุศลรวมยอดมาแต่ได้กี่บาทถามว่ายอดมวลนี่เป๊ะนะลูกนะเป๊ะนะจะบอกให้รวบรวมไปรวบรวมไปเป๊ะเดี๋ยวพ่อจะมีจะบอกไม่อีกนะ
มีหยังครับปู่
เดี๋ยวพ่อจะเพิ่มเอง
ครับ
เออเพิ่มให้มันลงตัวปะ
โอ้ปู่ปู่จะเพิ่มยอดให้
อืม ใช่อืม
ต้นแล้วจ้ะปูทางพร้อมค่ะ
อืมอะไร เออโปรช่างเออเอาไปวางในเรื่องมืออื่น
จ้า จ้า
เออเดี๋ยวคือไปงานกับเขาหรือเปล่ามืออื่นจะไปต่อขายกับของลงเนื้อผู้รักข้อมืออื่นแล้วว่าให้ดีแล้วอืม
ครับปู่
เออปากหวานหวานตื้มเด้อ
<laughs>
ผู้ใดลงน่ะอืมระวังให้ดีแล้ว
ครับ
เออไปไหว้การรับพึ่งมืออื่นเนาะ
ครับ
เออไปให้ตรงเงินตรงข้ามให้การผลครบถือขึ้นรู้ได้ยืมขึ้นรู้ได้ยืม
ปู่อย่าตกเด้อมื้ออื่น
เออหาผ้าว่าให้ตกบ่หาฝนว่าให้ตกบ่
ครับ ครับ
หาป่าว่าให้มันบืนบ่ยืมอืม
ครับปู่
หาเมฆว่าให้มันออกเป็นไปว่าได้ยืมออกคือเก่าถึงเวลามันก็ออกแล้วยืมเบิ้ง
ครับปู่
เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะลูกเนาะ
ครับ
อาให้ลูกรักมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลมาขอให้ทองไหลมาหึงหึงแล้วก็รวยๆสำหรับวันนี้เขียนยืมเขียนหน้าสอง
ครับ ครับปู่
เขียนหน้าสองขึ้นมาอาหารวันนี้
ครับ เขียนนะปู่
ที่เก้า
สิบเก้า
ที่เจ็ด
สิบเจ็ด
ยี่สิบ
ยี่สิบ
เจ็ดคือ
เจ็ดสี่
นี่หอเจ็ดคือ
ตัวนี้คือขึ้นโดนแต่ปู่
มามาถึงได้ร้านเนาะกูรักโคว่าเอาช้างถั่วนะมาฉันทึ่งหน่อยว่าฉันเยอะคือ
ครับปู่
ก็ได้กำลังหา
เอาสามตัวให้ลูกให้หลานเนาะปู่มื้อนี้
ถ้าเกิดชุนปะอืม
ห้าเจ็ดศูนย์ครับ
อืมกับได้ร้านมาคือว่า
ครับปู่
เอาทึกเจ็ดทึกแปดทึกเก้าเก้าทึกอืมหมดยัง
สิบหกสิบแปดสิบเก้าเก้าสิบ
อืม
เจ็ดสิบแปด
อืม
เก้าสิบ
ได้รู้แล้วเอาแค่นั้นนะ
จ้าปู่
พอถามแล้วพอว่าเป่าก็พอมือ เป่ายากอืม
เป่ายากบ่ปู่
อืมถามแล้วพอคือหรอกแม่
พี่น้อง
คือจะคือกับงอกมาออกดูเธอ
จ้าแม่นจ้ะปู่ออก
ออกจะคือกับงอกกระดอกกระเดือกเธอ
บ้านพี่เมืองน้องบ่ปู่
อืมเออ บาดคือเมืองแบบจัดจัดจัดดื่มเอาแค่นี้ละอ่ะหอมปากหอมคอบ่หลายดอกท้องหน้ากระดาษนึงอ่ะกระ
ครับปู่สาธุสาธุ
จ้า
เริ่มกระเริ่มบุกอ่ะ
ครับสาธุสาธุปู่
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขฮานอยในมื้อนี้เนาะค่ะ อย่างที่ปู่ตาได้เว้าไปเนาะค่ะ ฮานอยมื้อนี้ของวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะค่ะ ปู่ตาก็บอกว่าคาทูนางปัทมา ปู่ตาก็หยิบแบงค์ร้อยขึ้นมาเนาะค่ะ แบงค์ร้อยมันสิมีเลขห้า เจ็ด ห้า แปด สาม แปด ศูนย์ เนาะค่ะ แล้วก็ให้ทีมงานมื้อนี้เนาะค่ะ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบบาทมันจั่งสิคุ้มเนาะค่ะ ปู่ตาว่า ให้เสี่ยเอกขายค่ากาแฟ สิบเก้าบาทเนาะค่ะ จั่งสิได้เจ็ดสิบถ้วยค่ะ แล้วปู่ตาก็บอกว่าบางคนอายุบ่ยืนเนาะค่ะ สิบเจ็ด สิบแปด ปีมื้อนี้เนาะค่ะ ส่วนอาหารมื้อนี้เนาะค่ะ ปู่ตาก็ให้มาเก้าสิบ สิบเก้า สิบเจ็ด ยี่สิบ เจ็ดสี่ แล้วก็สามตัวตรงเนาะค่ะ สำหรับคนที่อยากได้สามตัวตรงปู่ตาก็บอกว่าห้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ ส่วนแนวทางวันที่หนึ่งตุลาหกห้าเนาะค่ะ ปู่ตาก็เน้นสิบแปดเนาะค่ะ ปู่ตาบอกว่า ถ้าอยากสร้างศาลา ปู่ตาส่องเบิ่งแล้วก็มีสิบแปดช่องเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับสิบแปดก็เป็นเลขที่น่าสนใจเนาะค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมไปพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ก็สำหรับมื้ออื่นเนาะค่ะ แอดก็ขอเรียนเชิญร่วมบุญที่วัดบ้านมืดเนาะค่ะ แห่ต้นเงินกับแม่ครูเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดที่ติดธุระมาบ่ได้ก็รอติดตามรับชมคลิปเนาะค่ะ ว่าแม่ครูสิมีเลขเด็ดตัวใดแหน่ รอลุ้นโค้งสุดท้ายไปนำกันเนาะค่ะ ก็เห็นปู่ตาบอกว่ายอดต้นเงินพรุ่งนี้เนาะค่ะ ปู่ตาสิเพิ่มให้เนาะค่ะ ก็รอติดตามไปนำกันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ